ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ให้กับเจ้า สกู๊ปปี้ไอตัวนี้นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายของผมก็จะใช้ของ ยี่ห้อ Eneos นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นนี่ครับ ประแจตัวทีเบอร์ 12 นะครับ การเปลี่ยนถ่ายก็มีอยู่ 2 จุดนะครับนี่ครับ ไอจุดตรงนี้ก็จะเป็น จุดเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างล่างอีกตัวหนึ่งจะเป็น จุดถ่ายออกนะครับน้ำมันออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เราไปทำการหมุนน็อต2ตัวตัวนี้ออกนะครับ น็อตตัวเติมออกแล้วก็น็อตตัวถ่ายออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราก็หมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับน็อตตัวบนครับน็อต ตัวเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ หมุนซ้ายหมุนออกนะครับหมุนขวาหมุนเข้านะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำมันเฟืองท้ายก็ออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ใส่น็อต2ตัวนี้กลับเข้าไปที่เดิมนะครับก็เป็นน็อต ข้างบนกับตัวข้างล่างนะครับ ก็ก่อนใส่เข้าไปนะครับก็ทำความสะอาดน็อตด้วยนะครับ ตรงปลายเกลียวนะครับทำความสะอาดด้วยนะครับอย่าให้มีฝุ่นอะไรติดเข้าไปนะครับ เนี่ย หมุนขวานะครับหมุนเข้านะครับ หมุนมันต้องแน่นนะครับให้พอตึงๆมือนะครับเดี๋ยวน็อตขาด ต่อไปเป็นการเติมน้ำมันนะครับน้ำมันเฟือง ก็ใช้ อะไรแหลมๆแทงเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวก็ มาเติมน้ำมันเฟืองท้ายกันครับ ของผมก็ขึ้นสแตนคู่นะครับแล้วก็เอียงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้ เติมน้ำมันเฟืองท้ายบีบเข้าไปได้ง่ายนะครับ โอเคครับผมก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายจนหมดขวดแล้วนะครับแล้วก็ หมุนน็อต ช่องข้างบนครับหมุนน็อตข้างบนครับ กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ หมุนขวาหมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับหมุนพอตึงๆมือนะครับถ้าหมุนแน่นเดี๋ยวก็น็อตขาดเลยครับเรื่องใหญ่เลยครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วครับ วิธีการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับของเจ้าสกู๊ปปี้ไอนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ อุปกรณ์ก็ ประแจตัวทีเบอร์12นะครับ แล้วก็ น็อตหมุนน็อตตัวข้างบนน็อตตัวเติมออกนะครับหมุนน็อตตัวข้างบนช่องเติมออกนะครับ แล้วก็น็อตตัวข้างล่างช่องระบายน้ำมันเฟืองท้ายออกนะครับ โอเคครับก็จบแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ